ประวัติผู้เขียน วิมล อ่องอัมพร สถานศึกษาแห่งแรก โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ กทม เข้าเรียนชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมปีที่ 7 และได้เข้าเรียนร่วมที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช 2499 ชั้นมัธยมปีที่ 4 จบชั้นมัธยมปีที่ 6 พุทธศักราช 2501 สอบเทียบจบชั้นมัธยมปีที่ 8 พุทธศักราช 2502 สอบวิชาครูพิเศษมัธยม ในวงเล็บ พม พพาน จุด มม้า จุด พุทธศักราช 2504 เข้าทำงานเป็นครูโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ พุทธศักราช 2505 ได้รับทุนแผนการโคลัมโบไปศึกษาวิชาครูสอนคนตาบอดที่ประเทศอินเดีย พุทธศักราช 2507 เข้าเป็นลูกจ้างกองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2510 เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะมนุษยศาสตร์ วิชาเอกภาษาอังกฤษ เมื่อปีพุทธศักราช 2514 จบการศึกษาได้รับพระราชทานปริญญาศิลปะบัณฑิต พุทธศักราช 2518 ได้รับรางวัลคนพิการดีเด่นปีเดียวกันนั้น คือปีพุทธศักราช 2518 ได้รับทุนไปศึกษาวิชาครูสอนคนตาบอดที่สถาบัน Perkins Institute และมหาวิทยาลัย Boston College ปีพุทธศักราช 2521 หน้าที่และผลงาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 ถึงพุทธศักราช 2541 มีส่วนร่วมผลักดันการพัฒนาด้านการศึกษาของคนตาบอดในประเทศไทย ด้วยการที่มีอาชีพเป็นครูสอนคนตาบอดมาโดยตลอด รวมทั้งมีโอกาสช่วยให้คนพิการทั่วไปมีชีวิตที่มีคุณภาพดีขึ้น เช่น ได้เข้าร่วมทำงานกับองค์กรนานาชาติ คือ International Rescue Committee ในวงเล็บ IRC ภายใต้การดำเนินงานของ United Nations Border Relief ในวงเล็บ UNBRO ในวงเล็บ องค์กรช่วยผู้ลี้ภัยชายแดนของสหประชาชาติที่อำเภอตาพระยา จังหวัดประจิมบุรี ปัจจุบันเป็นจังหวัดสระแก้ว ในตำแหน่งผู้อำนวยการการศึกษาพิเศษในค่ายอพยพผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ค่ายไซต์2 พุทธศักราช 2532 ถึงพุทธศักราช 2534 และเป็นผู้อำนวยการสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2534 ร่วมจัดตั้งสมาคมคนตาบอดกรุงเทพในตำแหน่งอุปนายก ซึ่งต่อมาเป็นสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ผลงาน พุทธศักราช 2521 หาทุนให้ครูและนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพจากต่างประเทศ เช่น ประเทศอินเดีย ครูผู้ชายสองท่านไปฝึกอบรมวิชา Orientation Mobility ในวงเล็บ OM และที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ครูฝึกอบรมที่ Perkins School for the Blind ครูและนักเรียนฝึกอบรมที่ Overbrook School for the Blind และ International Computer Program และที่รัฐเคนทักกี้ เมืองลุยส์วิลล์ มีทั้งขอทุนให้สุภาพสตรีพิการด้านสายตาไปดูงานที่ Kentucky Rehabilitation for the Blind ในวงเล็บ KRB และนักเรียนหญิง2คนไปเรียนระดับมัธยมที่ Kentucky School for the Blind ในวงเล็บ KSB ปีพุทธศักราช 2524 ถึงปีพุทธศักราช 2527 เป็นเจ้าหน้าที่จัดหางานให้นักเรียนที่จบมัธยมปลายมาฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น 6 เดือนเพื่อไปทำงาน มีผู้ที่ได้งานในตอนนั้นมากกว่า 10 คน ในตำแหน่ง Switchboard Operator SWITCHBOARD Switchboard OPERATOR Operator Switchboard Operator ในวงเล็บพนักงานรับโทรศัพท์ และตำแหน่งอื่นๆ พุทธศักราช 2526 เป็นผู้พัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมครูสอนเสริม Itinerant Resource Teacher โดยรับทุนไปพัฒนาและดูงานร่วมกับดร.เบญจา ชนทานนท์ที่มหาวิทยาลัย University of British Columbia ในวงเล็บ UBC แคนาดา การฝึกอบรมครูสอนเสริมร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยรับนักศึกษาปริญญาตรีมาฝึกอบรมเป็นเวลา1ปีจำนวน 12 คน เมื่อสำเร็จการฝึกอบรมต้องไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยนักเรียนสายตาพิการที่เรียนรวมกับนักเรียนอื่นๆ การประชุมและการดูงาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 ถึงพุทธศักราช 2541 ไปร่วมประชุมและดูงานที่ประเทศอินเดีย มาเลเซีย สิงคโปร์ จีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ อิตาลี กรีก สเปน และสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 ถึงพุทธศักราช 2556 สอนภาษาอังกฤษให้พนักงานเจ้าหน้าที่คนไทย และสอนภาษาไทยให้กับเจ้าหน้าที่อเมริกัน ที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเป็นเวลา 13 ปี นอกจากนั้นยังเป็นที่ปรึกษา UNESCO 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 ร่วมกับดร.เบญจา ชนทานนท์ที่ประเทศอินเดีย เป็นตัวแทนไปร่วมประชุม National Federation for the Blind ในวงเล็บ NFB ที่เมืองชิคาโก ร่วมประชุม International Council for Visually Impaired ในวงเล็บ ICVI ที่เมืองวูสบวร์ก เยอรมนี ประชุม World Blind Union ในวงเล็บ WBU ที่ประเทศสเปน ทำงานที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และเป็นคณะกรรมการจัดงานครบ 80 ปีของโรงเรียนสอนคนตาบอด ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิช่วยคนตาบอดในพระบรมราชินูปถัมภ์ในปีพุทธศักราช 2562 เป็นที่ปรึกษาโครงการปีละวัน สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ และสมาคมสตรีคนตาบอดในประเทศไทย หนังสือที่เขียน 1. วิมลสนทนา 2. เรื่องเล่าจากอดีต ในวงเล็บอเมริกา 3. เยือนเมืองต่างๆระหว่าง3ทวีป จบบริบูรณ์